ฉันว่าตั้งใจที่พอเลยฉันว่านึกพอเลยเพราะเดี๋ยวเอานึกพอในวันนี้
อะไร
เอิงเงยเอิงเงยเฮ้เอาเฮ้เฮ้เอาเพลงอะไรแม่พุทธเฮพุทธเฮ
โอ้ เอาลองแต่ว่า
เพลงซื้อสีดองแต่บอลลองไหม
เป็นกรล่ำกับของเนี่ย
มาฟังเพลงแรกว่ะผู้แต่งไปเลย
แม่นมาฟัง
มาฟังเพลงแรกแต่สมัยโบราณ
แลนี่
และนี่มีตำนานมันพูดเป็น
สืบต่อ
เต็งเต็งเต็ง เต็ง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  และนี่มีตำนาน
สืบต่อกันมา
สืบต่อกันมา
แลบอกพี่น้อง มันได้
เป็นมึงลองดู
บอผมจำเนี่ย
เอาลองเร็ว
แลบอกพี่น้องอันไหนต่อมา เดิมชีวิตชีวา
อ่านมาขับเสียผ้าบอนี่ ขับเสียผ้าบอสู่
หนังจากบุ้ง
ตอนเช้าไพ่พระมานี่แม่
คนเรา ไม่แน่
เอาไปเร็ว
อันนี้คือเสียงงัวหน่อยแท้
ชอบ แปรเปลี่ยนผัน จากคนเดียวกัน ไม่แน่ไม่นอน
จากโลกเดียวกัน จากโลกเดียวกัน
จากโลกเดียวกัน ไม่แน่ไม่นอน
ของเซฟู
คนเกิด เป็นคน แฮปปี้เนี่ยคืออย่าง
โอ้ย
เอกภาษาไทยเลย ไม่ตลอด
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราพรุ่งนี้ด้วยนะครับ กับทีมงานนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับบรรยากาศงานเราน่าจะสนุกมากนะครับ เราไม่โฟกัสใครจะเม้นอะไรก็เรื่องของเขาใครจะอะไรก็เรื่องของเขา ไปดู ไม่ต้องสนใจเม้น
มักไม่เลี้ยงหน่อยถอนหัวมันดีกว่า
คนไหนคนรีนูนี่บอก คนไหนที่เม้น คนไหนที่เหม็นจ๊ะ ฮะ ฮี โอ เทียบทีเดียว
คือมีเดียวเถอะ
<laughs> สุนกลุ่มดู สุนกลุ่มดู สุนกลุ่มดู
พี่เดียวสั่งอะไรให้ดูไซส์ด้วยนะ
ให้ตัวเองค่ะ
อยู่ในกลุ่ม
พี่น้องไม่เดียวสร้างอะไรมา ขอเจเบิ้ง เพิ่นสร้างอันนี้มาเพิ่นไปสร้างอันนี้มา สร้างให้ผมขนาดสร้างอันนี้มา
เซ็กซี่เด้อ
ถุงน่องดำภาษาจะมามันเกิดบอด มาเดี๋ยวพอใส่อีแล้วจะเบิ่งวันนี้ ใส่อีดีแหม่ คือขาอันโต๊ะสนุกนี่ นั่นแหล้ว
ขาตัวสนุก
ใช่ค่ะเรนู ทองเบียด เป็นอินฟูหมดอินฟู ทองเบียดทับถนน หลานชายของ คุณพ่อ
ลองใส่
ทับถนน
เป็น
เพื่อนยังแข็งแรงมาสมบูรณ์แข็งแรงก่อนมั้ง
ใส่อยู่
เขาก็ต้องใส่ไหม
มันยังแหละบ่แม่นบ่
อย่าเอามึงบอกไปทัวร์เด้อ
เป็น
เช็คก่อนเจ้ายังไงน่ะเพื่อนแข็งแรงอยู่
เป็นมี30 บาท แล้วไม่ได้การลูก เอามายกดี
ที่ไปสนใจซุ่มพี่บ้าพี่บอกพี่น้องมันอิจฉาเฮา มันอยากเลิศคือเฮามันบ่เลิศ
แม่น
ใช่ไหมมึง
ไปแล้ว
แม่น
เป็นไปแล้ว เรนู เรนูจะบอกอะไรลูก เรนูลูกหนูต้องฟังนะเรนู คือบางทีอะถ้าหนูแบบว่าอดไม่ไหวหนูก็ไปตัดแต่งเองลูก เรนู หนูจะมีอิจฉาอะไรคนไม่มีความสุข หนูชอบใครดูหนูก็ไปดู หนูชอบใครหนูก็ไปดู นี่งานวันเกิดค่ะ หนูไปวุ่นวายกับงานเผาศพแม่หนูแล้วลูก แต่ดูสภาพหนังหน้าหนูแล้วนะแม่หนูจะไปนานแล้วแหละเพราะหนูแก่แล้วแก่แล้วก็สติเสีย เฮ้ย ศูนย์เนี่ยมันขึ้นตานี่ตามันก็เป็นสี มันศูนย์นี่ เฮไปถึงเขาแล้วนะ อันนี้งานคุณภาพงานละเอียดงานเทสดี เมื่องานอันแตกแตกชึงแตกชึงแตกชึงแตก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 
มันเป็นเรื่องเงี้ยน้อย
มองจริงติงมานับมังของเก่งต้องมานิ่งโอ้ย อันนี้เขาแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรัก
เขามีจุดเทียนจุดหยังบ่นี่
จูด บอกยายเล่นู่ไปจูดให้แม่แล้วคุณ ไปจูดแล้วลึกแม่แล้วคุณ
สร้างให้ได้หน่อยถอนงอกเลย ทุกหลายก็ได้
วิแจกเขาหาอยู่ในใกล้สีเขาพรรษาแล้วหนูจะได้เห็น ว่ามันเขาด้วยออกมันเขาแจกเขา
ไปแล้วไปแล้ว
ใกล้จะแจกเขาหายายเล่นู่แล้ว
แย่งข้าวสาร
จักหยั่งมูนไว้มันอันใดส่วนเขาดีดีเขาเบิ่งซีหาพันนี่คือว่า รูปสบักกวางมันเป็นอย่าง มักไผ่เบิงย่ายจะมาไผ่จะไปเบิง
หลานแม่พิมพ์แม่ไม่ได้เล่นนะบิ๊ก
ปีหน้าเป็นแบบวันเกิดผู้ย่างฟินแลนด์ แบบ outdoor เป็นโซนแบบว่า FC มาดู FC มาได้หมดทั้งประเทศเลยบัดนี้เป็นรั้วกั้น
สนามกีฬาเหรอ
เหมือนงานอันนี้แหมเหมือนงานของชินจังแหมที่จะมีรั้วกั้นเฉพาะศิลปินนะ
สนามกีฬากลาง
แล้วก็คุณจะได้เห็นศิลปินอยู่ในคอก
อ๋อ
แล้วก็งานบวชชินจังแหมกับเขากับเต็มอยู่ในหัวเขากับเบิ้งหมอลำไปข้างนอกแหม
มันนั่น ชื่อว่าสวนสัตว์บ่
ป้อนอาหารน้องได้
ถ้าเรากับสนามฟุตบอลเลยสนามฟุตบอลสนามฟุตซอลก็ได้เราก็จัดอยู่กลางเลย
ที่พ่อซู
FC อยู่ถึงสแตน มาเลยมาเท่าไหร่ก็มา
เซ็นมัดจำครึ่งหนึ่งค่ะ1 ล้านบาท
นึกว่าจะให้เซ็นฟ้องก็เซ็นทุกวัน
เอ้า
เอา
ท่านเรียนแถวอยู่บ่ มันเลือกโลด
แม่เลือกเลยได้ไหมมันจะค่ำแล้ว
เออจะเลือกโลด
เขาต้องตลาดไม่ใช่หรอ แม่เลือกเลย
สร้อน
เลือกเลยแม่เร็วๆมันจะไม่ทันแม่จะกินไปเลือกแล้วข้ามหมดเลยนี่
จะบ่ผ่านดอกเรื่องอาหารนะจะเลือกโลด
แล้วก็น่ากินอยู่มันจากคุณ
เออดูรายชื่ออันนี้นะอันนี้อิงมาจากที่ อันนี้กับอันนี้
คุยกับใคร
ผู้นี้คนนี้มาจริงเหรอ ตายล่ะ จะบอกข้าวบอก
น่าจะมีมาเพิ่มตาม ไม่ได้ตามที่ list เชื่อไหม
แขกคนนี้มาจริงเหรอ
หรือว่า
น่าจะมี
ไว้
เขาจะมางานอะไรอย่างเราเลยเหรอ แกล้งเชิญไปก็มาจริงเนี่ยป้าด
เดี๋ยว เสร็จนี้ต้องขอตัวนะคะเพราะว่าจะไปแต่งหน้าแล้ว
ยังบอก
ยังพอขาดไหม
ฝากงานอย่างกับงานโรงเรียนไหมแต่งงานตีตัว
บุญลงไปบอก
ตื่นผ้าเหรียญเด้พุ่นตื่นมาตี
กีฬาสีบอก
2ตี 3นอนกับอะไรขี่จักรยานอ้อมบ้าน
มันหาเราสิ
ทาแป้งหน้าตีกลอง
โอ้ยตีกลองกันเลยแต่งหน้า
แป้งนะครับ
ป้าด พี่น้อง
อันนี้ตามมัน
ใช่ใช่
ตามที่ส่งมาเมื่อวาน
อันนี้จะได้ส่งเข้าไปใน
ส่งมาอีกแล้ว
จริงๆส่งแค่เบื้องหลังก็ได้เพราะว่าลำดับ
เขาโพสต์สีว่าอะไรเด้
คนอื่นไม่ต้องรู้เบื้องหลังใช่แบบเอาคนที่ดำ
มันจะไม่เซอร์ไพรส์ เจ้าว่าไผ่จะมาเผื่อมือน ถ้าคนดีมากนี่ ติ้งแต่นี่กัดของไก่หมดเลย อิจฉาเขาหลาย
กลมกันบอ
เขาได้ดีหลายอิจฉาเขาหลาย
มีแห้งกลมบอมีแห้งกลมกันบอ
บ่มีแห้ง เราจะไปสีรักกันยังกันถั่วมาอยู่แล้วความสุขนี่พี่น้องก็จะเป็น
อ๋อคือว่าสิเปิดรับตำแหน่งไหนอีกก่อน
นี่ รัฐบาลดนตรี
แบ็กอัพยูรีบ่
แมน
วงเจนนี่ไงวงเจนนี
ใช่เจ่ นี่จะทำวงแบบช่วงหน้าฝนจะให้นางรับงานในผับรับสมัครอาจารย์ดนตรีนะครับใครแบบว่ามีความสามารถเล่นดนตรีตีกลองดีดกีตาร์ดีดเบสได้ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดอายุเลยเพราะว่าเราเอาคนที่มีความสามารถจริงๆแต่ว่าขอแค่แบบไม่ใช่แบบนั่งรถเข็นมานะไม่เอาอย่างนั้น
วง ใช่ ไม่ก็คือเรามีนักดนตรีหลักเนาะแล้วก็สมมุติว่าเจนนี่มีงานเดียวยูริมีงานเดียวเป็นบลัก เออคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่สองคนคนอื่นด้วย ถ้าจุนนี่ไปลาบมากจุนนี่ อย่างก่อนดนตรีลำซิ่งอย่างกับไป
พอสามที่
รับสมัครนักดนตรีไม่จำกัด
ส่งออกงานเดี่ยว
ส่งงานเดี่ยวนักดนตรีที่ไหนตอนนี้แบบว่ากำลังหาวงอยู่อะไรเงี้ยมาสมัครได้กับโตเกียวเวอร์ชั่น ของออกงานเดี่ยวเล่นไม่นานเล่นชั่วโมงกว่าๆเองรับเงินเหมือนเล่น6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงเลยมาเลยมาเลยมาสมัครเลยมาเลย อันนี้คือเซ็นสัญญาใช่ไหม
ได้ครับ
หลังจากน้ำตาลบอก ที่ก่อน
บอก ก็คือเสร็จเรียบร้อยให้บอกโอเค
แม่เค้กโอเคแล้วเนาะ
มึงเราเลือกอาหารแล้ว
โอเค
ทาเลือกอาหาร
เลือกอาหารแม่
ทาเลือกไหม
น้องเฮียกำลังว่างอาหารอยู่
เออ ไม่เดี๋ยวส่งกำหนดการให้ดูแล้วก็
เติมเรื่อยๆเหรอพี่แนนแซมมี่เติมเรื่อยเหรอเติมบ่อยมาก
พี่แซมจะส่งให้เพื่อนเบิ้งอีกก็ได้กำหนดการนะ ตั๋วต้ม
ต้มเบ็ดไปนะ ไม้เราก็อยู่ตรงนี้ถึงงานแต่งลูกต่างหลานนั่นแหละ
แค่นี้ง่ายๆมาดูเอาไปเอามาเยอะมา
เพิ่งเลิกทำกิจการนี้นะ เพื่อนว่ากูจากงานมึงกูไม่ทำอะไรแล้วบางช้าแล้วสิ
ออกซิเจน
เอาตัวเพิ่นบอกเพิ่นไม่กินเอาเพิ่นมาอยู่เพิ่นมากินเงินมา ตัวที่งานเพิ่นกินเขาบอก
นี่เลย นั่นก็ได้
แต่เขาต้องมีชื่อเขาดิเขาถึงจะได้นะข้างในก็ต้องเป็นชื่อดิมันเป็นชื่อหมดเลยหน่อย
ใช่ใช่
ไม่มีตัวฟรี
แต่ยังมีเหลืออยู่
ฟรีสไตล์
ยังมีสำรองอยู่
ไม่คิดไม่ฝันว่าบุคคล 2-3 ท่านนี้จะมา เป็นบุคคลที่คนดูตรงนี้รู้จักหมดแน่นอนใครดูแลสดใครเห็นคลิปนี้รู้จักหมด คนนี้ดังมาก แต่เขาจะมาปรากฏตัวในกลุ่มปิดเท่านั้น นอกกลุ่มเขาจะปรากฏ
ก็
เพราะว่าเขาจะอยู่ในกลุ่ม
ประมาณนี้
วัน